สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องคนเล่าเรื่องมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รถเมล์มรณะ
ชีวิตในเมืองกรุงนี่มันช่างวุ่นวายเสียจริง ทั้งฝนตก รถติด เบียดเสียดเยียดยัด แย่งกันกิน แย่งกันใช้ รถเมล์ก็แย่งกันขึ้น แท็กซี่ก็แย่งกันนั่ง ถ้าไม่ต้องแบกรับภาระเยอะแยะมากมาย ทุกคนก็คงอยากจะลาออกไปใช้ชีวิตอย่างพอเพียงที่บ้านนอก ฉันก็เช่นกัน วันนี้มายืนรอรถเมล์สายใจกลางเมืองกรุงเทพตั้งแต่ 5:30 ต้องรีบไปแต่เช้า เพราะมีประชุม หากไปสายรถเมล์ก็จะเต็ม เพราะแต่ละคันที่ผ่านมามันก็เต็มมาตั้งแต่ต้นทางแล้ว กว่าจะได้ขึ้นก็ปาเข้าไปตั้ง6 โมงกว่าแล้ว พอขึ้นไปก็เจอสภาพที่ต้องยืนเบียดเสียด หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว ฉันตัดสินใจขึ้นไปยืนเบียดกับผู้คนอย่างจำใจ ไม่เช่นนั้นฉันก็จะไปทำงานสาย และอาจจะโดนหัวหน้าตำหนิเอาได้ พอขึ้นไปบนรถเมล์แล้ว ฉันสังเกตเห็นว่ารถเมล์คันนี้ผู้โดยสารทุกคนดูแปลกๆ ทุกคนดูนิ่งๆ ไร้ชีวิตชีวา แต่ละคนดูสกปรกมอมแมม เสื้อผ้าเปรอะเปื้อนไปด้วยเขม่าวดำๆ ฉันขยี้ตาอยู่หลายรอบ เพราะคิดว่าตัวเองตาฝาดไปหรือเปล่า หรือเพราะฉันนอนน้อยเลยยังงัวเงีย หูตาไม่สว่าง แต่ก็ไม่ใช่ รถเมล์แล่นไปสักพัก ฉันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเริ่มไอ เธอไอต่อเนื่องอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอ ฉันจึงตัดสินใจหันไปมอง เผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง แต่พอฉันหันไปมองเธอคนนั้น สิ่งที่ฉันเห็น คือควันดำๆพุ่งออกมาจากปากเธอเวลาไอด้วย ฉันพยายามเพ่งมองเธอ และขยี้ตาดูอีกที ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เธอคนนั้นหยุดไอไปแล้ว และทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันคงนอนน้อยจริงๆ เลยทำให้ตาฝาด ฉันบอกกับตัวเองแบบนั้น แล้วยืนโหนรถเมล์ต่อไป อยู่ๆ ฉันก็รู้สึกว่ารถเมล์เริ่มวิ่งเร็วขึ้น ถนนหนทางวันนี้ก็ดูโล่งมาก จากที่ทุกๆวันเคยมีรถติดจอแจวุ่นวาย แต่วันนี้กลับไม่มีรถคันอื่นเลยนอกจากรถเมล์คันนี้ที่ฉันโดยสารอยู่ ฉันอดประหลาดใจไม่ได้ จึงเหลียวซ้ายแลขวาดูผู้โดยสารคนอื่นๆ ก็ไม่มีใครสนใจอะไร ต่างยืนนิ่งๆ ไม่ขยับเขยื้อน ฉันเหลือบมองไปทางขวามือของฉัน มีลุงวัยกลางคนคนหนึ่ง น่าจะอายุราวๆ60 นิดๆ มีเลือดออกซิบๆที่กกหูข้างซ้าย พอฉันเพ่งมองให้ชัดๆ เลือดก็เริ่มไหลออกมามากกว่าเดิม จนมันหยดลงบนเสื้อของแก ฉันสงสัยและแปลกใจมาก ว่าลุงแกเป็นแผลอะไรถึงกับเลือดไหล แล้วไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลย ฉันทนดูไม่ไหว จึงสะกิดลุงคนนั้น ลุงคะ ลุงคะ ลุงมีเลือดไหลหยดลงเปื้อนเสื้อแล้วค่ะ ลุงคนนั้นค่อยๆหันมามองฉันช้าๆ ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย แล้วก็ค่อยๆฉีกยิ้มกว้างให้ฉัน แต่รอยยิ้มนั้นช่างน่ากลัวและดูน่าสยดสยองยิ่งนัก เพราะปากแกฉีกกว้างจนแทบจะถึงใบหู ในตาของแกดูว่างเปล่า ใบหน้าแกขาวซีดราวกับกระดาษ แกหัวเราะหึหึในลำคอ แล้วพูดตอบฉันเสียงแหบแห้งและยืดยาน ว่า ช่างมันเถอะ ก็แค่เลือดไหลแค่นี้ ตอนรถคว่ำเจ็บกว่านี้อีก พูดจบแกก็หัวเราะออกมาอีก พลางจ้องตาฉันเขม็ง จนฉันต้องหลบตาแก เสียงหัวเราะของแกฟังแล้วขนลุก ตาลุงคนนี้แปลกๆ จนฉันชักจะเริ่มกลัว และอยากเปลี่ยนที่ยืน ไม่อยากยืนใกล้แกแล้ว ฉันเริ่มมองหาตำแหน่งที่น่าจะพอให้ฉันแทรกตัวไปยืนได้ อยากไปให้ไกลๆตาลุงคนนี้ จึงลองหันไปทางซ้ายมือดูบ้าง แต่ว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านซ้ายมือของฉันนี่ยิ่งแปลก อายุอานามของเขาท่าทางจะน้อยกว่าฉันไม่กี่ปี ฉันหันหน้าไปมองเขาชัดๆ แล้วฉันก็ต้องสะดุ้งสุดตัวกับภาพที่เห็น เขายืนหายใจดังครืดคราดครืดคราด มีควันพุ่งออกมาจากจมูกและปากตามจังหวะการหายใจ กลิ่นควันเหม็นคละคลุ้งจนฉันต้องเอามือปิดปากปิดจมูก ด้วยความสงสัยและตกใจ ฉันเอ่ยถามชายหนุ่มคนนั้นไปว่า น้องคะ น้องคะ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรให้พี่ช่วยไหมคะ ชายหนุ่มคนนั้นหันขวับมาทางฉันทันที แล้วเขาก็เอามือแตะที่คอของตัวเอง แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า ไม่ไหวแล้วพี่ ผมหายใจไม่ออก แล้วเขาก็ทรุดฮวบลงไปกองกับพื้น ฉันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันร้องเรียกเขาเสียงหลง น้อง น้องคะน้อง น้อง เป็นไรไปคะ เงียบ ร่างเขาไม่ไหวติงแล้ว ไม่โต้ตอบใดๆ ฉันชักจะใจคอไม่ดี มองหาคนช่วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ใครก็ได้ช่วยเรียกรถพยาบาลให้ทีค่ะ สิ้นเสียงของฉัน ไม่มีใครขยับเข้ามาช่วย ทุกคนมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นกังวานกึกก้องเข้าไปในโสตประสาทของฉัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคนบนรถเมล์คันนี้ ฉันรีบลุกไปกดกริ่ง เพื่อให้คนขับจอดรถ จอดค่ะ พี่คะ จอดค่ะ จอดด้วยค่ะ แต่ดูเหมือนคนขับจะไม่ฟังฉันเลย กลับหัวเราะชอบใจและเหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นอีก และทุกคนยังคงหัวเราะใส่ฉัน สายตาเยือกเย็นน่ากลัวทุกคู่จับจ้องมาที่ฉัน จากนั้นรถเมล์เริ่มเสียหลักส่ายไปส่ายมา ฉันกลัวมาก พยายามเกาะเก้าอี้ไว้แน่นไม่ให้ล้มหรือพลัดหล่นจากรถไปเสียก่อน ทันใดนั้นรถเมล์ก็พุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนน แล้วพลิกคว่ำจนถังน้ำมันรั่วออกมา จากนั้นก็เกิดประกายไฟ แล้วถังน้ำมันก็ระเบิดดังตุ้ม เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แล้วไฟก็ลุกพรึบขึ้นมาท่วมรถเมล์ทั้งคัน ผู้โดยสารทุกคนติดอยู่ในซากรถที่พังยับเยิน ไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน ต่างกรีดร้องโหยหวนด้วยความร้อนและทรมานจากเปลวไฟ ฉันเห็นตะลุงคนที่เลือดไหลจากกกหูจนหยดเปื้อนเสื้อ และชายหนุ่มคนนั้นที่เคยยืนข้างฉันกำลังร้องโหยหวน และพากันตะเกียกตะกายหาทางออก แต่ไฟที่กำลังลุกโชติช่วงลามเข้ามาใกล้ ฉันเองก็กำลังตะเกียกตะกายหาทางออก แต่ถูกผู้โดยสารคนอื่นๆ ที่หมดสติไปแล้วนอนทับขาของฉันเอาไว้ ฉันพยายามดึงขาออก แต่ก็ทำไม่ได้ ทันใดนั้น มีประกายไฟและแสงไฟสว่างจ้าขึ้นมาวูบหนึ่ง แล้วเสียงระเบิดก็ดังตุ้มขึ้นอีกครั้ง ใกล้ๆที่ฉันติดอยู่ สะเก็ดไฟกระเด็นมาโดนฉัน และลุกลามไปทั่วตัว ฉันปวดแสบปวดร้อนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส จนทนไม่ไหว จึงหมดสติไปในที่สุด หนู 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 ตื่นเถอะ มานอนอะไรตรงนี้ เป็นอะไรหรือเปล่า ตาแก่ๆคนหนึ่งเขย่าตัวฉันเรียกฉัน ฉันลืมตาขึ้น สายตายังคงพร่ามัว ยังคงมองเห็นอะไรเลือนราง พยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันยังรู้สึกเจ็บที่ขา และจำได้ว่าเป็นขาเดียวกับที่โดนผู้โดยสารท่านอื่นทับอยู่ตอนรถคว่ำ และรู้สึกเจ็บที่ศีรษะ เพราะมีอะไรหล่นใส่ตอนที่มีเสียงระเบิดก่อนหมดสติ ฉันเอามือคลำๆที่ศีรษะเพื่อหาบาดแผล ก็ไม่มี ด้วยความงงๆและงัวเงีย ฉันเอ่ยถามป้าคนที่มาเรียก ที่นี่ที่ไหนคะ พลางยันกายลุกขึ้นโดยมีป้าคนนั้นช่วยพยุงอยู่กับความเป็นห่วง ป้ายรถเมล์ไงหนู แล้วมานอนทำไมตรงนี้ นั่นสิ ฉันมานอนทำไมตรงนี้ ฉันถามตัวเองและพยายามครุ่นคิด เมื่อกี้ มีรถเมล์ไฟไหม้ไหมคะป้า ฉันถามพลางชี้มือออกไปที่ถนน เห็นป้ามองตามมือฉันที่ชี้ออกไปพลางทำหน้าสงสัย ไม่มีนะหนู ฝันไปหรือเปล่าหนู แหม หลับสบายจนฝันเลยเชียว ฉันงงว่าแล้วเมื่อกี้คืออะไร ฉันฝันงั้นเหรอ ฉันขึ้นไปยืนบนรถเมล์แล้วเกิดอุบัติเหตุ พลิกคว่ำจนไฟไหม้ ทุกคนโดนไฟคลอกจนส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน ซึ่งเสียงนั้นมันยังก้องอยู่ในหูฉัน อีกทั้งตัวฉันเองก็ถูกไฟคลอกทั้งตัว ทรมานแสนสาหัสจนทนไม่ไหว คิดว่าตัวเองตายไปแล้ว พอตื่นขึ้นมากลับพบว่านอนหลับอยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้วที่ขาเจ็บอยู่นี่คืออะไร ความประหลาดนี้ยังคงอยู่ในหัวฉัน สรุปวันนั้นฉันไม่ได้ไปทำงาน ขาดประชุม หัวหน้าโทรมาด่าเละ แต่วันนั้นทั้งวันฉันตะเวนสอบถามพ่อค้าแม่ค้าข้างทางที่มีรถเมล์สายนี้วิ่งผ่าน ว่าเคยมีเหตุการณ์รถเมล์พลิกคว่ำและไฟไหม้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า แล้วฉันก็ได้คำตอบที่คลี่คลายปริศนาทุกอย่างให้ฉันได้ รถเมล์มรณะคันนี้วิ่งมาด้วยความเร็ว จากนั้นมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า คนขับรถเมล์ตกใจ หักหลบกระทันหัน ทำให้รถเสียหลัก แล้วพลิกคว่ำ ก่อนจะไปอัดกับเสาไฟฟ้า ถังน้ำมันแตก แล้วก็เกิดประกายไฟ จึงทำให้ไฟลุกท่วมทั้งคัน คนขับและผู้โดยสารทุกคนถูกไฟคลอกตายยกคันอย่างน่าเวทนา ฉันฟังแม่ค้าเล่าแล้วก็เกิดความรู้สึกทั้งกลัวทั้งสงสาร ฉันตั้งใจจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เหล่าดวงวิญญาณผู้น่าสงสารทุกดวง
และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าสำหรับวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องหลอนๆเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ